สวัสดีครับ ผมบพิธ ดุลยะนันท์ครับ คุณเคยเห็นขยะในทะเลกันหรือเปล่าครับ ในประเทศไทยเนี่ยครับ มีขยะในแม่น้ำลำธารและก็ทะเลเยอะมากเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยไปทะเลอย่างหาดบางแสนนะครับ ที่มีคนบอกว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรกมากๆ แล้วก็มีขยะจำนวนเยอะมากๆนะครับ โดยการที่ตอนนั้นเนี่ยทาง โรงเรียนผมในช่วงสมัยม หก นะครับ พาผมไปทัศนศึกษานะครับ ที่หาดบางแสนด้วยนะครับ ตอนนั้นผม ทางโรงเรียนของผมนะครับ ได้มีกิจกรรมให้ทำนะครับ ก็คือให้ทุกให้นักเรียนทุกคนนะครับ ไปไล่เก็บขยะครับ แต่ทีนี้เนี่ยครับ ตอนที่เก็บขยะเนี่ยครับ ผม อยากจะบอกว่า ขยะเนี่ยมันเยอะพอสมควรเลยครับ ไม่ว่าจะก้มไปตรงไหนนะครับ มีแต่ขยะครับ ไฟแช็ก หรือจะเป็นเศษบุหรี่บ้าง ขวดน้ำบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งในแม่น้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ขยะค่อนข้างที่จะเยอะเลย โดยเฉพาะพวกถุงพลาสติก ซึ่งซึ่งถุงพลาสติกก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ามันสามารถมันย่อยได้ยากนะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะบอกวิธีแก้อะไรง่ายๆให้เลยครับ เพียงแค่ทุกคนนะครับที่ไปเที่ยวทะเลหรือว่าจะอะไรก็ตามนะครับ เพียงแค่คุณหยิบขึ้นมาแล้วก็ไม่ทิ้งครับ ไม่จำเป็นว่าต้องรอว่าไอ้ขยะชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นของของเรานะ หรือมันไม่ใช่ของของเรา เราไม่ต้องไปเก็บมันก็ได้ ความคิดแบบนี้มันเป็นความคิดที่โคตรจะผิดเลยครับ คือคุณลองคุณลองคิดเล่นๆดูสิครับว่าถ้าเกิดสมมุติเนี่ยอ่ะคุณทิ้งขยะหนึ่งชิ้น คุณคิดในหัวว่าเออไม่เป็นไรหรอกแค่หนึ่งชิ้นเองไม่เป็นไรหรอก แต่คุณลองคิดสภาพครับว่ามันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวที่คิดแบบนี้ มันมีเป็นหลายๆล้านคนครับคิดอย่างนี้กันว่าเออแค่ชิ้นเดียวไม่เป็นไรหรอก แล้วพอทุกคนทุกคนคิดอย่างนี้ครับ ทุกคนคิดว่าเออแค่ชิ้นเดียวแค่ชิ้นเดียวแค่ชิ้นเดียวทีนี้ขยะมันก็จะจากชิ้นเดียวของพวกเขาอะครับจะกลายเป็นหลายชิ้นจนเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันชิ้นในทะเลครับ ทีนี้สัตว์ที่อยู่ใต้น้ำก็ต้องมารับผลกระทบไปด้วยนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะมีทะเลที่สวยงาม ให้ ดูหรือเยี่ยมชมหรือไปเที่ยวอยู่ก็ เชื่อผมครับ เก็บครับ แค่เก็บไปทิ้งคนละชิ้นครับ มันไม่ยากเลยครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นหน่วยงานของใครก็ตาม แต่เป็นแค่ตัวคุณครับ แค่คนแค่ตัวคุณคนเดียวก็สามารถช่วยโลกนี้นี้ได้ครับ เพียงแค่คุณ เลือกที่จะเก็บ เลือกที่จะช่วยเหลือพวกมัน ขอบคุณครับ